สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่จอยสิพามาแต่งผักกาดขาวนะคะเนาะ เพราะว่าเราตัดขายไปเรื่อยๆ แม่จอยบ่ได้ตัดที่เดียวนะคะก็มีคนสั่งมาก็ตัดเนาะ ทยอยตัดไปมันก็สิมีใบเหลืองใบหยังนะคะเนาะ เราก็มาแต่งนะคะ แต่งเอาพวกใบเหลืองเนี่ยออกนะ เพื่อที่ว่าให้ให้เอ่อมันมาบำรุงข้างในนะคะ อันนี้บ่มีประโยชน์แล้วเอาออกนี่นะคะเนาะก็เอาออกแบบนี้ นี่นะคะ หัวของเขาสิได้แบบใหญ่ๆสิได้ห่อดีๆนะคะเนี่ยก็แต่งออกนะคะ อันใดเหลืองๆนี่เนาะก็เด็ดออกนะคะ อ่าใบมันก็ไปให้หมูให้ไก่กินได้นะคะ ให้เป็ด เพราะว่าปลอดสารนะคะผักของแม่จอยปลอดสาร เพราะว่าแม่แม่จอยปลูกปลูกอ่าปลูกถี่โพดนะคะ มันก็เลยติดกันที่จริงต้องปลูกให้ห่างกว่านี้นะคะ แต่ถ้าแบบหัวใหญ่หลายคนซื้อก็อยากอยากติเนาะ <laughs> ว่ามันใหญ่โพดอีหยังนะ ถ้าหัวประมาณเนี้ยขายหัวทรงเนี่ยประมาณนี้นะคะ สองหัวสิบบาทสามหัวสิบบาทนะเออคือได้หลายคนซื้อก็คือว่าเออมันคุ้มแน่นะคะ มันได้หลายแบบนี้เนาะแต่แล้วแต่บางพื้นที่นะคะ ถ้าเป็นบ้านนอกเฮามันกะ มันต้องมันกะขายแพงบ่ได้เนาะต่างคนต่างพอซื้อได้เนาะคนซื้อก็พอซื้อได้เฮาคนขายเฮาก็พอได้กำไร พออยู่ได้ก็โอเคแล้วนะคะ ถ้าขายแพงหลายเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากซื้อเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นในพื้นที่กรุงเทพถ้าเป็นกรุงเทพนะเออเป็นอีกอย่างก็แต่งออกนะคะ มันเหลืองๆและอีกอย่างแสงแดดกะพอเฮาแต่งใบออกแล้วเพราะว่ามันถี่นะคะ พอเฮาแต่งสาวเฮ็ดสาวให้เขาเอาใบออกแล้วแดดก็สิลงถึกถึกรากของเขาเนาะเขาก็สิสามารถสังเคราะห์แสงปรุงอาหารอีหยังได้เฮ็ดอีหยังได้นะคะ ให้ให้ให้รากของเขาได้รับแสงแดดแน่ให้เขาได้ไอ้นี่แน่เนาะค่ะก็เอาออกมันมันติดกันเกินเพราะว่าแม่จอยปลูกถี่นะคะ ที่ปลูกถี่อ่ะ มันพื้นที่มันน้อย <laughs> มันพื้นที่มันน้อย ก็เลยต้องปลูกถี่นะถ้าปลูกหลายๆก็ปลูกห่างหลายมันก็สิได้หน่อยต้นเนาะนี่อันนี้มีตัดไปแล้วนะคะเนี่ยก็เด็ดก็เด็ดออกแต่งออกมันที่จริงถ้าถ้าตัดส่งตลาดใหญ่อะแปลงเดียวนี่แป๊บเดียวก็หมดนะคะมื้อเดียวแค่นั้นแหละ แต่อันนี้บ่ได้ตัดส่งตลาดใหญ่เนาะคิดว่ามันน้อยนะคะ ก็เลยเอ่อค่อยๆทยอยขายไปตามบ้านเฮานะคะกะเจ้าของก็กินไปนำขายไปนำแบบนี้เนาะนี่ก็แต่งออกนะคะ แต่ผักกาดขาวนี่ได้ขายไวห่อไวกว่ากะหล่ำนะคะกะหล่ำนี่สิดน แต่ผักกาดขาวแป๊บเดียว ประมาณเดือนเดือนครึ่งก็เริ่มห่อแล้วนะคะ นี่เนาะก็แต่งออกให้หมดเลย นี่นะคะ อันนี้คือแต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะเห็นปะ กะ ดูดีขึ้นมานะคะ หมูก็ฮ้องกิน ใบพักนะคะนี่ บัดนี้พอเฮาเอาใบออกแล้วเนาะ พื้นดินก็สิได้รับแสงแดดแสงหยางนะคะรากของเขาก็สิเดินดี หากินได้ดี เฮ็ดให้หัวของเขา ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะดีกว่าเฮาทิ้งไว้ใบดหนานะคะ หมูก็ฮ้องกินผัก <laughs> ฮ้องกินใบพักนะเนี่ยก็ตัดออกเห็นไหมคะแล้วหัวของเขาก็สิแบบ ใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆแบบนี้นะคะนี่เนาะเขาก็สิห่อขึ้นมาอีก อ่า ระดับหนึ่งสวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าที่แรก ดินรากของเขาบ่ได้รับแสงแดดเลยเนาะใบมันคุมอยู่นะคะอันนี้เขาแต่งออกแล้วนะคะ กะ หัวของเขาก็สิ อวบขึ้นมาอีกเห็นไหมเนี่ยแน่นนะคะเป็นหัวแน่นเพ่งเห็นหัวน้อยๆแบบนี้มันสิแน่นนะคะมันสิบ่อมน้ำคือเราซื้อผักกาดขาวในตลาดนะคะผักกาดขาวในตลาดส่วนมากสิเป็นอมน้ำมากกว่าแต่อันนี้ของเขา เขาสิมีแต่ ตัวของเขาเลยสิบ่ค่อยเป็นน้ำนะคะจากที่เอาไปลองกินเบิ่งเนาะนะคะเดี๋ยวก็เอาใบ ใบผักกาดไปให้หมูกันนะคะเพราะว่าหมูฮ้องกินแล้วเห็นเจ้า อันนี้อิ่มแล้วนอนเสยอยู่นะ ไม่สนใจเลย นี่นะคะ ใบที่เราแต่งออกก็มาให้หมูเนาะนี่ หมูหมักขนาดเลยนะคะ เพราะว่า อ่า มันหวานเนาะแล้วก็อีกอย่างปลอดสารนะคะ บ่มีสารอย่างเลย นี่ ตัวนี้ตัวลูกนะคะ ตัวนี้ตัว ตัวแม่ ใส่เบิ่งเหมยซานนะคะ นี่ อันนี้อิ่มแล้วบ่สนใจแล้ว อันนี้ท้องได้ สองเดือนนะคะ ท้องได้สองเดือนแล้ว อันนี้อิ่มแล้วบ่สนใจแล้วบ่กินแล้วนะคะนี่ เนาะกะเอาไปให้ไก่นะคะ ให้ไก่กิน เนาะ บัดนี้ก็เอาไปให้ไก่นะคะ หมูก็กินเป็นตาแซ่บแท้ ฟังเสียงเพื่อนยำ นะคะ ให้นะคะเขาให้ไก่กินเนาะ เป็นอาหารเสริมของไก่นะคะ ถ้าอาหารเสริมทั้งของไก่และของหมู ไก่สิได้อ้วนๆนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่จอยก็พามา อ่า เบิ่งการแต่งผักกาดขาวนะคะ หรือว่าลุยเนาะแล้วก็ ใบของเขาก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ เป็นอาหารของสัตว์ที่เราเลี้ยงได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะบ่มีอย่างหลายเนาะก็ไว้พอกันคลิปหน้านะคะก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะสำหรับมื้อนี้นะคะแม่จอยก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ